ต่อกับสองแสบทริปฮ่องกง <laughs> ยังไม่จบจ้า มาต่ออีกใดๆแล้วด้วย ที่เขาทำภารกิจเนาะทำภารกิจ เขาสองคนแข่งกันกับพี่ป๊อปกับน้องโอมเนี่ย เอ็นดู ความที่ถ่ายรูประวังเหอะเลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวก็เจอ รูปที่แบบ ไม่ออกสื่อในโทรศัพท์อะพี่เจอ ความที่คนโก้คนร้อนก็ถอดเสื้อเลยจ้าถอดเสื้อแบบอืม แข่งกันไงแข่งกันกับพวกพี่ป๊อปก็แบบขิงกันอืมขิงกันใหญ่ <laughs> พี่ป๊อปกับน้องโอมอะคือแบบ แต่สองแสบเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยจ้า อืมเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยไอ้เพื่อนรัก
อ่ะโอนเงินโอนเงินเขาจะเลยเหรอสี่หมื่น
อะไรอีกอะ
โอ้ยเงินเข้าเลย
เงินเข้าบัญชีแล้วนะฮะ
โอนเงินเข้าสี่หมื่น
งั้นฮะบัญชีนุกเข้าสี่หมื่น
ไม่ไอ เขาโอนมาผิดเขาถอนคืนแล้วธนาคารโอนผิด
ธนาคารโอนผิด
ธนาคารโอนมาผิด
วัดอะไรครับแชกงหมิวถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปวัดแชกงหมิวกันเดี๋ยวขออนุญาตพักทานอาหารก่อนช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ
อันนี้เปิดกล้องไหม ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค
ร้องหัวร้องหัวยอง
ครับ
ก็เมื่อวานเนอะที่เรามี mission กันจำได้ว่าที่ซิตี้เกตจำได้ไหม
จำได้ครับ
อ่าจำได้เนอะ อันนี้ถ้าใครทำสำเร็จห้าข้อนั้นจะได้เงินรางวัลคู่ละห้าร้อยเหรียญ
เย่
โอเค
เย่
ซึ่งไม่มีใครทำสำเร็จเลยเงินนั้นจะตกเป็นของพี่ทันที
อ้าว
เอาทำไม
ทำไมอ่ะ
เอาเอาเหรอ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 เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อทำไม
ไหนโชว์ก่อนโชว์ของยังสำเร็จเปล่าขอโชว์ขอขอขอภาพหลักฐานนะครับผม
ไอ้ที่ผมให้ไปมันถ่ายไอ้นี่เลยว่าไปมันถ่ายไหม
อ่า น้องปากับน้องนุกเนาะน้องปาคู่น้องนุก มีอะไรบ้างถังขยะ คนแปลกคนแปลกหน้า
มี อ่า
อ่ะ
หน้าลิฟต์
น่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก่อนเลยอันนี้คือหน้าถังขยะครับ
ทำไงอ่ะ
ถังขยะ
ถังขยะ
อุ้ยถังขยะน่ารัก
ใช่ ถังขยะอันนี้
มันจะเลื่อน
บันไดเลื่อนครับ
อืม
นี่ อันนี้อ่าห้องน้ำครับนี่ครับ
ไปห้องน้ำ
ไหนวะ
นี่ครับนี่
อื
เล็กมาก
ม
นี่ครับแต่ว่าให้เน้นดูเอ่อ
ทำไมเดี๋ยวนี้ห้องน้ำก็มีภาพนั่งที่โชว์ด้วย
ให้เน้นดูนายแบบครับ
อ๋อเนี่ยดูในแบบ
ให้ให้เน้นดูนายแบบครับนี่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 อันนี้ข้างหน้าครับทางเข้าครับ
เอาเอา ข้างหน้าก่อน
ทางหน้าทางเข้า
ทางเข้าคนแปลกหน้าเราต้องทั้งสองคนต้องบอกก่อนว่า
ครับ
เราไปหาคนสองกลุ่ม
อ่าฮะ
กลุ่มแรกคือเด็กนักเรียน
ครับ
จะฝากถึงน้องๆเขาเถอะ
<laughs>
หนูไม่มีบุญหรอกลูก
เป็นกลุ่มผู้หญิง
พวกพี่เดินไปหาหนูแล้วกลุ่มผู้หญิงนะเป็นเด็กๆหนูไม่กล้าถ่ายกับพวกพี่
แล้ว เออ
อ๋อ
หนูกลัวพวกพี่พวกพี่คือซุปตาเมืองไทยนะลูก
ไม่ไม่ไม่
จะบอกให้
ตอนเดินเข้าไปไปขอเขายังไงนะ
อืม sorry sorry sorry
Sorry
อ่า
ไอ้ตาไอ้คอนเทนต์คอนเทนต์
ไอไอแมน เช็คไอเช็คจู photo
เออ
content ซุปตาไทยแลนด์
อ๋อ
อ่ะอันนี้เป็นเด็กนะ
เราก็พูดตรงดีดิ
no no no
เขา เขาเขาก็มาเสือแล้ว
ก็เลยพูด
เป็นหนัง
ก็เลยบอกไปเลย หนูไม่มีวาสนาถ่ายพวกพี่หรอกพวกพี่คือซุปตาเมืองไทย
อ๋อ
มันก็มันก็ดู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 
แต่มีกลุ่มหนึ่งที่เขายินดีต้อนรับเรา
ครับ
เพราะว่าเราการันตีด้วยเราเปิด TikTok ให้เขาดู แล้วก็เปิดเพลง
อ่า
ผมว่าเขาน่าจะไปโรงเรียนเดียวกัน
อ่าพี่พี่
นั่นก็คือ
นี่น้องๆกลุ่มผู้ชายครับกลุ่มผู้หญิงกลัว แต่กลุ่มผู้ชายไม่กลัวก็เลยก็เลยรีบเปิด TikTok ให้ดูก่อนเพราะรีบรีบอ่อยไว้ก่อน
อ๋อ
กลัวกลัวมันเปลี่ยนใจ
อ่า
เลยอ่อยโอ้โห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 
โอ้ โห
ใจมันหน่อยอย่างกัน
ใหญ่จังเลยโอ้
ใช่ครับ
อาทีนี้ท่ากลับมาเลย
โหใหญ่ไม่ไหวเลยอ๋อ
อ่าแล้วก็เปิดเพลงย้ำไปอีกว่าเราดังมาก
อ๋อ
นักรัตวานแปดสิบล้าน
เออเจ็ดสิบครับ
อ่าเจ็ดสิบแปดสิบล้านก็เลยเปิดปั๊บว้าว
ว้าว
แต่ทีนี้ก็รู้แล้วในใจรู้แล้วว่า
อ่า
ออกจากพวกพี่ไม่ได้หรอกมันต้องให้พวกพี่ถ่าย
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยขอถ่าย
คือสุดท้ายตอนนี้เด็กงงอยู่เลยใครวะ
ครับ
เออ
อันนี้
ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่
อันนี้คืออยากจะให้ อยากจะให้วิเคราะห์คะแนนดู บางครั้งลูกไปอาจจะได้เหลือบเพราะข้อนี้ด้วยก็ได้
อ๋อ
อยากจะบอกว่าไอ้ทีมนั้นอ่ะ
อืมอืม
คือมันเป็นการเป็นเป็นเกมใช่ไหมเกมแล้วอันดับแรกคือ
ใช่ใช่เป็นเกม
เออ
ใช่ใช่เป็นเกมเนี่ย
มันต้องมีความว่องไว
อืม
ใช่
ว่าเราตั้งใจจะทำเกมนั้นไหม
อืม
ใช่ทำให้สำเร็จ
แต่นุกปายน่ะสำเร็จภายในห้านาที
อ่า
อืม
แต่มันมีอีกบางกลุ่มบางกลุ่มที่เพิ่งมาเก็บ
อืม อ่า
ตอนสุดท้ายเลยตอนสี่โมงเย็น
อืม
เราจะอยู่ในตรงนั้นประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรือถึงสามชั่วโมง
เออ เออ เขาทำอะไรอยู่ก็
อืม
ไอ้สองคนนั้นอ่ะ
ไม่รู้เออ
มันเพิ่งมาถ่ายช่วง
อืมอืม
ช่วงสุดท้ายเลยเออ
วินาทีสุดท้ายก่อนที่จะก้าวออก
อืมแต่ดีที่เราไม่พูดให้เขาได้ยินนะไม่เขาจะเสียใจ
ใช่
ครับเดี๋ยว
ใช่ดีดีเป็นคนดี
ยังยังไม่ได้พลาดพิงครับแค่อีกกลุ่มหนึ่งเฉยๆไม่รู้กลุ่มไหน
ใช่ อีกกลุ่มหนึ่งอืมอืม
เออ เออเออเออ
เป็นการกระซิบกระซาบนะครับซึ่งไม่ได้ยิน
ดี เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ตายรู้เรื่องไหม
ไม่
อืม
นั่นแหละนะครับ
อ่า
กลุ่มกลุ่มนุกกับปายคือห้านาที
ถือว่ายินดีด้วยนะครับมาครับผมแล้ว
ยังดิ
อ่าอ่าไอทีม
ตัดสินแล้วก็ตัดสิน
อ่ะในทีมอีกทีมอีกทีมก่อน
สัมภาษณ์อีกทีก่อนในฝากไปสิ
มีสตอรี่
อืม
อืมอืม
ถ้ามีรางวัล
นี่อ๋อ
ถูกใจก็ให้เพิ่มก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ